กลายเป็นประเด็นร้อนแรงเลยค่ะงานนี้แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาขาเผือกค่ะถึงกับนั่งกันไม่ติดไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยค่ะเมื่อทางด้านคุณบิ๊กธิติวุฒิค่ะหรือว่าที่หลายๆคนค่ะรู้จักกันในนามบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะสามีของนักร้องหมอลำชื่อดังอย่างคุณแพรวพราวแสงทองได้ออกมาโพสต์แฉถึงชีวิตคู่ตนเองที่ล้มเหลวหลังจากมีมือที่3เข้ามาหาภรรยาค่ะจนทำให้ครอบครัวนั้นร้าวฉานเลยค่ะซึ่งงานนี้ค่ะต้องบอกว่ามีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการค่ะแล้วก็แฟนคลับแห่เข้ามาให้กำลังใจทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่ายังมีข่าวลือแว่วๆมาค่ะว่ามือที่3ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยจริงๆแล้วคือคนใกล้ตัวสุดๆแถมยังมีข่าวลือหนาหูค่ะว่ามือที่3ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณแพรวพราวแสงทองค่ะจริงๆแล้วคือคนใกล้ตัวสุดๆและต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ค่ะชาวเน็ตขาเผือกนั้นก็ไม่หยุดจริงๆเพราะว่าได้มีการออกมาแชร์กันสนั่นเลยหลังจากที่ไปขุดเจอค่ะบุคคลที่เหมือนกับว่าเป็นบุคคลที่3ทำให้ความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณแพรวพราวร้าวฉานในครั้งนี้ค่ะ และในเวลาต่อมาค่ะทางด้านคุณแพรวพราวนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ Facebook ค่ะเตรียมสวนกลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยหลังจากที่โดนทัวร์ลงค่ะโดยงานนี้ค่ะทางด้านคุณแพรวพราวค่ะบอกว่าที่ไม่ออกมาพูดเพราะฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวและสงสารลูกเพราะถ้าพูดไปมันก็เหมือนสาวไส้ให้กากินผลกระทบกับอะไรบ้างองค์กรครอบครัวแฟนคลับแต่ในเมื่อเธอไม่หยุดฉันก็ต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีและองค์กรของฉันเหมือนกัน ล่าสุดค่ะทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้ออกมาโพสต์รูปภาพกับลูกสาวซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆค่ะเข้าไปสังเกตเห็นสีหน้าแล้วก็แววตาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะที่ต้องบอกเลยว่ามันดูบอบช้ำแล้วก็ดูแบบว่าเศร้าหมองมากค่ะซึ่งชาวเน็ตค่ะก็บอกว่าแววตาเศร้ามากสู้นะเข้าใจความรู้สึกกว่าจะผ่านวันเวลาอันแสนโหดร้ายมันทรมานมากๆและหลายๆคนก็บอกว่าแววตาที่แสดงออกชัดมากว่าข้างในมันเศร้าหมองจริงๆรวมถึงทางด้านตัวพ่อของวงการเพลงลูกทุ่งอย่างคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยค่ะว่าเป็นกำลังใจให้เด้อพ่ออาว